แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจปล่อย เจดอน ซานโช่ ออกจากทีมช่วงตลาดเปิด ในปีใหม่นี้แล้ว แม้เจ้าตัวจะเปลี่ยนใจ ขอขมานายใหญ่ยูไนเต็ดแล้วก็ตาม การเกิดปัญหาระหว่างนักเตะและกุนซือในวงการฟุตบอลไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ความขัดแย้ง ระหว่างซานโช่และนายใหญ่ที่แมนยูไนเต็ดมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝ่ายของซานโช่ซึ่งถูกพักจากการแข่งขันมาเป็นเวลานาน ซานโช่ไม่แสดงความยินยอมที่จะขอโทษ ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่แน่นอนของทางสโมสรในการขายเขาไปในเดือนมกราคม อย่างไรก็ตาม นักเตะแต่ละคนมีสิทธิ์ในการเลือกทางที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์และความคิดเห็นของเขาเอง Daily Mirror รายงานการที่แมนยูไนเต็ดตัดสินใจขายซานโช่อาจเป็นการให้มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในสโมสรอื่น และก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทีมหาเสริมกำลังในตำแหน่งนั้นในอนาคต ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการต่อรองและความต้องการของทั้งสองฝ่าย แต่สำหรับแฟนๆของแมนยูไนเต็ดสถานการณ์นี้เป็นเรื่องที่ติดตามอย่างใกล้ชิด และหวังว่าจะมีการแก้ปัญหาในเร็วๆนี้